เข้าไปในเต็นท์ทำไมเนี่ยไม่ปิดประตู
อันนี้เมนูเด็ดของน้องแวน request มา
เฮ้ยพอจะใส่นานนะแม่รู้ นี่แค่กินแม่ยังบ่นเลยถ้าดูดจะขนาดไหน
อันนี้เรากำลังอยู่แบบว่าทางเข้าสวนไควะแล้วนะคะ
ช่วงนี้กางเต็นท์ต่อด้านใน เปิดประตูเองเลย นี่เต็นท์เราเสร็จแล้ว
ปิ้งย่าง
ตอนนี้กำลังจัดข้าวของให้เข้าที่ เนื้อของเรา โอ้ แมงวันเริ่มมาแล้ว หมู
ถ้วยจานชามเอามาน้อยไปหน่อยนะเนี่ย
เรามาแคมป์
นั่งตรงนี้เลยละกัน จริงๆนี่ไม่ใช่เชฟนะ เป็นคนทำแต่ว่าต้องให้เชฟว่าเป็นคนบอก
Okay.
ว่าใส่อะไรบ้าง
Okay.
ตำกระเทียม
ก็ดูซิหนูก็ว่าเยอะนะของคุณกินกันไม่หมด เขาก็กินแบบกินมื้อเดียวอะเนาะ
อ้าวครบ
พริกไทยแบบว่า สุดยอด ว้าว อันนี้นะคะ ก็ใส่
ปิดไว้ด้วยนะสปอนเซอร์ยังไม่เข้า
<laughs> แค่นี้ก็พอไหม
เออ
พอปะ ไม่แน่ใจนะลองดู
โอเค
เดี๋ยวขึ้นเครดิตไว้ด้วยว่าสปอนเซอร์เข้า
<laughs> แล้วก็อุ๊ยยุงแมลงลิ้นมาเยอะ
ซีอิ๊วขาว
อันนี้ก็ปลูกน่ารักมาก ใช้ช้อนนี้เลย
ไม่
ใส่ใช่ป่ะอันเนี้ย
เชเป็นผง
โอเคนี่ผงนัว
แค่นี้เนาะ
เออใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ดูกระโปรงน่ารักไหม
อันนี้เมนูเด็ดของน้องแวน request มา
เฮ้ยพอจะใส่แล้วนะแม่รู้
เนี่ยแล้วเนื้อพอกินเหรอพี่แม่ต้องเอาอัน
แม่ แม่แวนกินเนื้อ
พอไหมแค่นี้ก็พอเนาะเยอะไป
จบ ไม่เข้าบ้านแล้วอยู่เต็นท์อีกคืน บอกแล้วน้อยไปเกินไปนะ
เยอะอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอมันจะไม่เค็มไปเหรอ
ไม่เค็มแล้ว แค่มือหนูก็เค็มแล้ว
ใช่เหรอ
แวนจัดเต็มใส่โรสแมรี่เลย แม่ไม่อยู่กินได้ เคยดูรายการปะหนีแม่มาหน้าไมค์ อันนี้หนีแม่มากินเนื้อ อ้าวยังไงครับเชฟมีเติม
นี่แค่กินแม่ยังบ่นเลยถ้าดูดจะขนาดไหน
อุ้ยหอมอะ
โตแล้วไอ้พวกสักพักเต็นท์เราเกมแล้ว
ใช่
หอมมาก
ใช่โรสแมรี่มันเป็นแบบว่า herb
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
ไม่จริงๆคือใบปอแปะ นี่ใส่แค่พออันนี้
ใส่เพื่อ
ให้กลิ่นมันหอมไงมันเป็น herb ไง
อืม
ได้แล้วเชฟ
อ๋อมันอันนี้เราไม่ได้ใช้แบบแห้งอันนี้เราขยำให้มัน
อันนี้ดูคนหิวตะเกียบก็ไม่เอามา
เดี๋ยวเพิ่งใส่ใส่
นี่ตะเกียบอยู่นี่แวน
ทำไมอะ
ไปเลยเหรอเรายังไม่ได้นั่งกินเลยค่อยใส่ตอนเรานั่ง
มันหิวแล้ว
ใส่ให้น้ำซุปมันมาให้มันออก
เออเห็นไหมเขามีเหตุผล
ผมมาเลยกระดองเบอร์
แล้วก็เอาตักผัก
เชฟแวนเกิดอะไรขึ้น
มันมีทัพพี
ไม่มีอะไรครับ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรครับ
ดู เอาน้ำก๊อกมาต้มให้กิน
ก็ที่บ้านก็ใช้น้ำก๊อก สงสารต้นไม้
ห้องน้ำ
คนเราเกิดเป็นคนเราจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ชาบู
เอาเรียบร้อย
ต้นไม้มันนานๆทีจะได้กิน
เรียบร้อย เชฟล้มเหลว
ผมมาเลยกระดองเบอร์เลยกระดองเบอร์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 มาเคียว
เชฟแวน ไม่ประสบความสำเร็จ เอาน้ำก๊อกมาให้กิน
เสียแว่นวางยา
ดีนะถามอ่ะ
มันไม่ได้ด่ามันบอกเองบอกว่านี่เราเอาน้ำจากที่เราล้างผักนะเนี่ย
อะไร พัง
มันพูดอย่างนี้
จบจากเรือกระดองเบอร์
เรือกระดองปูเลย
เรือกระดองเบอร์เขาเรียกบนเรือ ปกติก็ใช้น้ำทะเล
น้ำเดือดแล้วหอมมาก
ตอนนี้สั่งข้าวผัดก็ได้นะ
ผัดข้าวเหนียว
เออแวนกินมะละข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ได้
ก็เดี๋ยวแวนโทรบอกเขาแล้วกัน
ถ้าสั่งคอหมูย่างจะได้น้ำจิ้มขมด้วย
<laughs> จริงเขามีเหรอ
พี่คิดว่าน่าจะมี
ของอันนี้เราต้องแบ่งไว้ทำข้าวต้มตอนเช้า ใช่ เออ
อือหือดูกล้าม
<laughs>
ดูกล้าม
เอาเป็นฝอยแล้วกันเนาะต้องกินแบบ
อือฮึเอาที่ตามสะดวก ไม่เห็นฝอยเลย
ไม่ต้องฝอยมาก
ชิมซิอร่อยไหม
ก่อน นี่ก็อาจจะมีรสผักเข้ามา
หอมเนาะ
หอม แต่อันนี้ไม่เกะกะหรอกเนาะตั้งบนโต๊ะกินบนโต๊ะได้
อือ
เพราะนั้นแค่ย่างมากินเนาะ
เป็นไง
อร่อยอยู่
อีก้าไหม
อีค่ะ หม้อขนาดนี้
อีก้าหม้อน้อยขนาด
ไม่ได้อยู่พี่ลองชิมให้พี่ชิม นะขอ
โหผักมากแม่
ก็ยังไม่มีอะไรเลย นี่ทำส้มตำแล้วนะคะ
ส้มตำ
โอ้
อยู่กับช่วงหนีแม่มาย่างเนื้อ
สวัสดีเช้าวันที่สองตื่นนอนแล้ว เป็นยังไงบ้าง
อืมก็นอนสบายดีนะแบบไม่คิดว่าอากาศมันจะเย็นอ่ะ
กี่องศา21ป่ะ
เออประมาณ21ไม่คิดว่าแบบอากาศมันจะเย็นนะเนอะเพราะตอนแรกที่เรามาถึงว่าอากาศมันก็อบอ้าวปกตินะแบบช่วงบ่ายๆอ่ะแต่พอตกเย็นก็อากาศเย็นมาตอนกลางคืนแบบเย็นมาก ตอนเช้าก็เย็นกำลังดี
ห้องน้ำนี่อาบน้ำสะใจเลยนะ
แบบ ดีที่น้ำเขาแรงอ่ะ เพราะถ้าน้ำไม่แรงก็แบบ
แต่ห้องน้ำที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ
หนาว ใช่
ต้องมันเป็นฝักบัว
คือเหมือนเรามาเที่ยวหน้าหนาวเลยทั้งที่มันไม่ใช่
ใช่ที่เรามาก็คือวันที่เท่าไหร่นะ30
30 มกรา
มกรา เนาะ
ใช่ ก็กำลังดีนะ
กลางคืน21 องศาตอนเช้าตื่นมา
แบบเออกลาง
ก็ประมาณ21นั่นแหละนะ
ใช่
สายมาแดดก็ออกแล้ว ใน เช้าวันนี้จะมีเมนูอะไร เดี๋ยวลองติดตามดูนะจ๊ะ ขอตัวแต่งหน้าแป๊บ
<laughs>
อาหารเช้าวันนี้ มีข้าวต้มหมูสับ กับอากาศเย็นๆไม่ถึงกับหนาวมาก21องศา ปั้นหมู
ก็ใส่หมูลงไปนะคะ หมูเป็นแบบรูปแบบปั้นแบบ free form นะ ไม่ <laughs> ไม่กลมไม่รีไม่อะไรเลยนะ free form ก็เชฟใหญ่ใส่ข้าวเยอะเกินกุ้งแห้งสุดเด็ดยังไม่ใส่เลย
เออยัง
เออเมื่อคืนไม่ได้ใส่นี่หว่าส้มตำไม่แห้ง
เออ
ลืม
จบแล้วตำใหม่เลยปะ
<laughs> อยากกินอ่ะ
กินได้นะเอาไหม
แม่มันอยากกินตำได้
เอาไหม
ของยังเหลืออยู่เลย
ก็เห็นไม่กินกันทำอะไร
เอาก็ตำนิดเดียวไงกินได้
เออมะละกอก็มี
อันนี้ตำน้อยๆกินกับไข่
<laughs> กินกับไข่
งั้นเราต้องกางไฟชีตไหม
ที่เราก็ลองกัน
แดดเริ่มไล่แล้ว
เดี๋ยวนะคะแล้วก็ขอใส่กุ้งแห้งนิดนึงสีสันแล้วก็เพื่อความหอมๆใส่แค่นี้ก็พอนะ
อีก15 นาที
โหทำแต่ไข่เจียว5 นาทีก็พอแล้ว
ไป ฟูฟู ฟูฟู
ทำต่อรีบทำต่อ
อ้าว
ทำได้แค่นั้นแหละ
เนี่ย ฟูฟูอ้าว
ข้างล่างไหม
ตักได้ไหมเนี่ย
ข้างล่างไหม
ไข่โคตรไข่คั่ว ตกแล้ว
แป๊บนึงอีกนิดนึงไข่มันไหลช้อน โอเคเรียบร้อยไข่เจียวโรสแมรี่
อืมอืม
ว้าว
พร้อมรับประทานแล้วครับ
หอมอ่ะหอมโรสแมรี่มาก
อือหือ
เนอะไม่คิดว่ากิน
ทำอะไรจ๊ะ
ชงโอวัลติน <laughs> 3 in 1 อ่ะ อันนี้คือไม่ได้แกะจากซอง 3 in 1 แล้วเอามาใส่อันนี้นะคือทำเป็น 3 in 1 <laughs> ไม่
ขยับกันดื่มมา
มีเอง
เออ
เคนมผง
mix เอง
นี่คู่แข่งกินนมผง นี่อะไรแบบนั้นอะ
อ้าวแล้วพี่เอาอะไรคนอ๋อพี่ไม่ต้องคนกัน
เอาอะ พี่เป็นคนอยู่แล้ว
กะหรี่ปั๊บอ่ะ
กะหรี่ปั๊บอยู่ข้างในนะ กิจกรรมยามเช้า
<laughs>
ชงกาแฟ
ขาดไม่ได้เลย ค่าบริการก็คือเสียแค่ค่าหัวคนละ100 บาทเหมือนเป็นแบบค่าใช้สถานที่เฉยๆอะค่ะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ที่ล้างจานก็สะอาดสะอ้านอยู่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็มีที่ล้างจาน มีห้องน้ำหลายห้องมากเลย แล้วก็อันนี้ เป็นบริเวณที่เขาจอดรถก็คือตรงพื้นที่ที่เป็นหญ้าค่ะ สามารถ ตั้งเต็นท์ได้หมดเลย บรรยากาศโอเคมากเลยอ่ะ ดูสิ มีคนมากางเต็นท์